แต่ แต่ ตอนเราตีคอร์ดแต่เนเนแต่ แต่เนเน แต่ แต่เนเนแต่ มันจะแต่แต่เสร็จไปก่อน แต่เนเนแต่ พอแต่ แต่ มันจะแต่ มันจะมีสองระดับแต่เนเนแต่ พอให้เราถึงจะลงคอร์ดแต่เนเนแต่ แต่เนเนแต่ นึกออกไหม1 2 3 4 4ครึ่ง1 2 3 4 1 2 3 4มันจะเลยสี่ไปแล้ว แต่แต่แต่ แต่ แต่ ช้าๆแบบ slow motion เลยนะครับ 3 4แต่แน่แน่แต่ แน่แน่แน่แต่ แต่แน่แน่แต่ แน่ แนวแนว แนวแนว แต่แน่แต่ แนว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  แนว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  แนวแนวแนว อย่าเขิน อย่าเขินก็เหมือนกันนะครับมันจะลงหลังจากคำว่าเขินนิดนึงอย่าเขินเวลาได้เจอคำเชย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 มันก็ลงหลังจากคำว่าเชยเชยไปนิดนึง มันลากเสียงไปแล้วมันถึงจะลงคอร์ดมันจะไม่ลงตรงคำพอดี อย่าเขิน ถ้าเหมือนเขินนี่มันมีนอนหนูสะกดมันก็จะไปลงตรงนอนหนูอย่าเขินเวลาได้เจอคำเฉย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 ก็เป็นเชยคำหลัง แล้วก็มันจะเลย ไปถึงยอยักษ์เหมือนกัน เฉยเฉย อย่าเขินเวลาได้เจอคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใคร บางคนไม่เคยใช้ คนตรงนี้ก็เหมือนกันมันส่วนมากมันก็จะเลยคำไปมันจะเลยคำ ไอ้ที่เราร้องไป ใครบางคนไม่เคยใช้คน คนก็คนจบไปแล้วมันถึงจะลง มันไม่จบก็เกือบจะจบประมาณ 90% คนที่บางอย่างคล้ายๆเราก็เหมือนกัน มันไหล เกือบจะทุก คำร้องเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูติดๆตรงนี้ ช้าๆนะ อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใคร บางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา เฮ้ยมันไปตั้ง5 นาทีแล้วเหรอ ทำไมมันไปเร็วจังวะ คน อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังบางคำไม่ชินหูใคร บางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยาก จะใช้ วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าเชยหรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แตะมือกัน เพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ ภาพนั้นยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมาย คงไม่มีอะไร จะบอก ตาดาดันตาดาดา ดาดา นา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  นา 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 ดา ดันเจ้า เจ้าเจ้า เจ้า ดาวดาวดาว โอ้ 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 ก็คิด ก็จะประมาณนี้นะครับช้าพอหรือยัง แต่ถ้าว่าอยากจะให้ช้ากว่านี้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะ เอาเท่านี้ไปก่อน